เมฆา กันยา นี่คือครับ เมฆาสอนให้การต่อสู้ให้กันยา นี่ครับ สอนให้การต่อสู้ครับ ไม่ใช่ว่าเมฆาแกล้งพี่นะครับ การสอนให้ต่อสู้ครับ กันยามา กันยามา กันยา ขึ้นมา นี่ครับ หลบไปแล้วครับ เมฆา เขาไม่ได้แกล้งพี่ครับ เขาสอนให้การต่อสู้ให้กันยาครับ